สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย วันนี้พาพี่น้อง FC แฟนคลับอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิง และครูลี JO1 Official มาเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินมาเพื่อจะเตรียมไปชมเขื่อนกันนะคะ ผู้ใหญ่ 30 บาท เด็ก 10 บาทได้ตั๋วแล้วค่ะพี่น้อง
เขื่อนป่าสักงามตระการ สูงตระหง่านเขาพญาเดินธง ลมน้ำขึ้นแก่งหินงามงามหน้าเหนือทุ่งทานตะวัน ชมสถานการณ์ตกมะนาว สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภาวิสัญญคุณค่ะ วันนี้หนูขออาสาเป็นมัคคุเทศก์ค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรอะคะ
ต้นทำสันเขื่อนคือกม0ค่ะ
แล้วมาสู
ทางด้านขวามือของทุกท่านนะคะคือทางรถไฟ
ในขณะที่เดินทางนะคะ ก็นั่ง
ที่ทางมาจาก
รถไฟรถรางนะคะ เหมือนรถไฟนะคะ แต่เป็นรถราง ที่เราเดินมุ่งหน้าไปเขื่อนป่าสักนะคะ เพื่อไปชมธรรมชาติแล้วก็บรรยากาศสวยๆค่ะพี่น้อง งามๆน้ำกันเด้อค่ะ นี่ค่ะ สถานที่ที่เรากำลังเดินทางอยู่นะคะ
เวลา
เรากำลังเดินนั่งบนรถรางผ่านประตูเขื่อนนะคะ ที่กักเก็บน้ำนะคะ เหมือนแก้มลิงนะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะ อยู่ระหว่างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ ก็จะครอบครองถึง2จังหวัด 3 จังหวัดก็ว่าได้นะคะ ก็จะมี ลพบุรีนะคะ แล้วก็สระบุรีค่ะ นี่คือบรรยากาศที่สวยงามนะคะ วันนี้อากาศมืดครึ้มนะคะ เย็นสบายสบายค่ะ
นะคะเป็นเขื่อนแก้ดินเหนียวที่ยาวที่สุดในประเทศไทยค่ะ พระบาทสูงค่ะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ฐานผลิตอุตสาหกรรมเกษตรนำท่องเที่ยว แล้วก็น้ำเรามีประเพณีตักบาตรดอกไม้งามสามารถระบายน้ำได้สูงสุด
นี่ค่ะรถรางก็พาคณะท่องเที่ยวนะคะเดินเที่ยวเข้ามาในบริเวณนะคะก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่เขื่อนป่าสักนะคะเราก็จะมากราบไหว้ขอพรนะคะพระองค์ใหญ่นะคะเป็นสีขาวทั้งองค์นะคะในขณะที่มาก็จะมีนะคะโอท็อปค่ะ
ต้องขึ้นคันเดิม
ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดลพบุรีนะคะ
ขากลับเนี่ยต้องขึ้นคันเดิม
ที่ขายใครอยากซื้ออะไรก็จัดไปนะคะ
มีคันใหม่ก็ได้พี่รออีกคันนึง
ถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เดินลงเพื่อจะไปกราบขอพรนะคะไปด้วยกันนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะไปไหว้พระขอพรขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองช่วยปกป้องนะคะบรรยากาศในวันนี้นะคะเย็นสบายสบายพระปางรูปใหญ่นะคะ เป็นปางสมาธินะคะพี่น้องขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนค่ะแล้วก็มีความสุขในการเลาะท่องเที่ยวชมบรรยากาศเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ ให้เวลา15 นาทีนะคะ เราก็ต้องรีบลง
แหว รู้บอกรถหลาง
และแล้วเราก็เดินทางกลับนะคะหลังจากไหว้ขอพรแล้วนะคะมาค่ะมองเห็นน้ำไหมคะน้ำช่างเป็น
โอ้โห
ชุ่มฉ่ำมีความสุขนะคะทิวทัศน์สวยงามธรรมชาติที่งดงามในวันนี้นะคะเอามาฝากพี่น้องป้องปายนะคะให้มีความสุขนะคะมองไปแล้วก็ทั้งสองข้างทางอีกด้านเป็นสีเขียวอีกด้านเป็นน่านน้ำนะคะ
ตรงไหนเขาเรียกว่าอะไรไอ้
นี่คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะที่กักเก็บน้ำไว้ให้ชาวเกษตรนะคะในภาคกลางเวลาหน้าน้ำก็จะช่วยกักเก็บเหมือนแก้มลิงนะคะถ้าไม่มีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็จะเกิดน้ำท่วมนะคะ
สะพานไม้เชื่อมอะ แก้มลิง แก้มลิง ที่เกิดขึ้น เจ้าสร้างมาหมด อะไรนะ
นี่แหละค่ะเราก็เดิน นั่งบน เข้ามาแล้วนะคะ
ต่อมาจะทำยังไง
อีกไม่กี่นาทีนะคะ เราก็จะกลับมาจุดเดิมนะคะ จุดที่ซื้อตั๋วนะคะ
ต่อมาก็ต้องนี่สิ
ค่ะก็จะสวนกับอีกขบวนหนึ่งนะคะ ในขบวนรถรางก็จะมีมัคคุเทศก์น้อยค่ะ ที่คอยประชาสัมพันธ์ให้รู้
ตัวเล็ก
การท่องเที่ยวเขื่อนป่าสัก
20 บาท
ชลสิทธิ์ค่ะ
ไปเลย มันเลยไปแล้วไง รถรางเหรอ รถรางก็ตรงนู้นจะมีอะไร นี่ก็คือถามมันชื่ออะไรบ้าง
อะไรคู่บ้านศาลพระการคู่เมืองตามสุดยอดลือเรื่องมือแห่งดินสอพอง ป่าสักชลสิทธิ์เกิดเมื่อแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ค่ะ ขออำนาจเจ้าพ่อศาลพระการในวันนี้นะคะ อะไรสวัสดีค่ะ
แล้วเราก็จะมาถึงที่หมายนะคะ ด้วยการเดินทางที่ มีแต่ความปลอดภัยนะคะ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ แล้วเราก็มารับเอารูปภาพนะคะ เอาไปไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
เดี๋ยวเอานี่
ก็เป็นแผ่นละ100 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องครูลีก็จัดไปค่ะ จัดไปนะคะนี่แหละค่ะ แล้วก็จ่ายนะคะ แล้วเราก็ได้ตามนี้นะคะนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายมีโอกาสก็มาเที่ยวนะคะ ให้มีความสุขนะคะกับการที่จะท่องเที่ยวชมธรรมชาติ
ไม่ได้ เอาดิมีตังค์เปล่า
แล้วก็บรรยากาศสวยๆก็คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดลพบุรีนะคะ และสระบุรีนะคะ ทุกท่านมานะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ
กลับดิ กลับดิไม่จะไปซื้ออะไรทางไหนใกล้
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีก็กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ในช่องครูลี JO1